โอ้ที่ไหนคะ
Alnwick Castle
นี่เหรอข้างหลังเนี่ยเหรอนี่อัศวินเหรอแน่ใจนะ ทำสบู่กันแล้วโอ้ได้คนละอันตรงนี้สวยโอ้นี่เป็นตัวปราสาทของเขาอะ สวัสดีค่ะทุกคน โอเคตอนนี้ หนาวมากทริปที่แล้วเราพาเที่ยวอิดินบะระเรียบร้อยนะจริงๆเราจะมุ่งหน้าไปยอร์กแต่ว่าก่อนจะถึงยอร์กเนี่ยเราแวะเที่ยวก่อนดีไหมอ่ะเรากำลังจะไปปราสาทเที่ยวปราสาทที่ใหญ่เป็นอันดับที่ ของอังกฤษเหรอแล้วก็เป็นสถานที่
ถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักเลยนะที่
โอ้โห หลักเลยเหรอ โอ้ที่ไหนคะ
Alnwick Castle
นี่เหรอข้างหลังเนี่ยเหรอ เอานิก
พิกัดก็คืออยู่ใกล้ๆก่อนถึงเมืองนิวคาสเซิล
อ๋อ
กับเอดินบะระ
โอเค อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน หนาวไหม <laughs> มีเด็กหนาว เอานิกนะตามภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ออกเสียง W ก็เลยกลายเป็นนิกไปเลยเอานิก เขาก็จะแบ่งเป็นหลายอย่างเป็น Castle Square มี museum ด้วยไม่รู้อ่านว่าไงเนี่ย มีเซนต์ มิเชล มิคาเอลเหรอ
ฮอสเปอร์
ฮอสเปอร์ เป็นอนุสาวรีย์ โอ้มันจะลมแรง ไปซื้อตั๋วกันสำหรับค่าเข้านะครับก็จะเป็น ถ้าเป็น adult เนี่ยก็คือผู้ใหญ่ประมาณ22นะ ถ้าเป็นคนแก่หรือเด็กก็ประมาณเนี่ย 18.4 หรือเด็กเล็กก็ 12 ต่ำกว่า 4 เข้าฟรีเป็น Family เนี่ย ก็ นี่เลย 6.1 เอ้ย6 61 61.85 นี่สองคนนี้นะคะเขาเป็น ดุกเหมือนอันดับที่12อ่ะนะเป็นเจ้าของปราสาทมา700ปีแล้วตระกูลเนี่ยโอ้โห อยากมีบ้านอย่างนี้บ้างไหม
ไม่อยาก
ไม่อยาก กลัวผีหลอกเหรอ
เดินทีไม่
ผ่านประตูเข้ามานะครับโอ้โหเจอเลยครับอัศวิน นี่เซอร์เฮนรี่เพอร์ซี่นะ
ฮอสเปอร์
ฮอสเปอร์ the Warrior นะอันนี้ซูมให้ดูนิดหนึ่ง เขาเกิดที่ปราสาทนี่แหละเอานิกเนี่ยปี1364หรือ1366ไม่แน่ใจแล้วก็เป็นอัศวินพ่อเขาเป็นเจ้าของปราสาทอะไรประมาณนี้แหละมั้งประมาณนี้อ่ะ โอ้ รอเหมือนกัน ไหนดูหน้าหน่อยชัดโอ้นี่ไงตรงนี้เขามีระเบียบห้ามสูบบุหรี่ยกเว้นมังกร ถ้าอยู่ไม่ใช่มังกรห้ามสูบบุหรี่เข้าใจไหม
เราคนไทยได้
ฮะ อ่ะไปเข้าไปดูข้างใน Dragon Quest มาเราทำภารกิจ Dragon Quest กัน training ก่อนไหม เขาเป็นกิจกรรมฟรีนะครับแต่ว่าต้องจองล่วงหน้านี่เราจองไว้ 11:30 อ่ะงั้นเราใช้เวลาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาครับเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้อีกทีอ๋อตรงนี้มี Dragon Quest ค่ะไปไปเร็วเข้าไปใช่ไหม
ถ้าเป็นแต่ก่อนหนูจะทนไม่ได้
แล้วเดี๋ยวนี้ ก็ยังทนไม่ได้ โอ้ยมีเสียงมังกรโอ้ยโอ้ยตกใจไอ้กาย เดี๋ยวป้าเห็นออกมากับกายตกใจนะ
ถอยหลังเลยอ่ะ
เอ้านี่ เขาโอ้มีแต่สวินพูดด้วย
ใจ
พาลูกไปหน่อยเร็วมาใกล้ๆ อะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็มังกรไง
ไม่ดูมังกรเหรอ เจเจอยู่เป็นเพื่อนน้องที เจเจอยากดู
ไม่มีเลยมาอุ้มแต่ก่อนหนูอยู่ตลอดเวลา
ป๊าป๊าดูแลเอาไหมป๊าป๊าดูแลใช่ไหม เอาไหม
มานี่มาอุ้ม
ไม่อยากเอาเสียงดัง เหลือสมาชิกอยู่2 คนตอนนี้เพราะว่ากลัวกันหมดอ่ะไปมาเอาแล้วเกตเดินเข้าไป
Knights both young and old, are you ready to hunt dragons?
โอ้นี่เป็นถ้ำมังกร นี่ข้ามสะพานเชือกไปไหม ไปเร็วข้ามสะพานเชือกโอ้โหสวยนี่น่ะเนี่ยอ๋อมังกรแค่นี้เองอ๋อ ตอนนี้นะคะเกนยอมมาแล้วกับมามาแล้วอันนี้ก็คือมังกรก็มีแค่นี้แหละหลอกเด็ก <laughs> สะพานเชือกอันนี้ เมื่อกี้นะสะพานเชือกมันยังหย่อนหย่อนอยู่มาม้ายืนทีเดียวตึงเลย <laughs> นี่เฮ้ยช่วยกันหาทางออกหน่อยเร็ว อุ้ยเจอตัวเองตอนนี้มังกรก็มีแค่ตาแค่นี้เอง ตามมาม้าไปตาม โอ้ ดีนะ
อุ้ยชน
เอา คือไอ้เขาวงกตเนี่ยมีความลำบากคือมันเป็นกระจกด้วยอ่ะ
ใช่
เจอทางออกยัง
เจอแล้วเย้อุ้ย
อุ้ย นี่มันผจญภัยอุ้ยเจอน้ำอะไรเกนดูดิน้ำ
ตรงนี้มีน้ำนะโอ้โห
โอ้นี่เป็นต้นไม้วิเศษหรือเปล่า โอ้ โหนี่ นี่เอาใหม่ซ่อมใหม่ โอ้ นี่ไงมาแล้วยา โอ้ <laughs> ร้องไห้ไปเลยเด็กน้อย ตรงนี้เขามีกิจกรรมแต่งชุดนะคะเอ้ยเกณฑ์อยากจะเป็นอัศวินหรือเป็นเจ้าหญิงเอาละ
เป็นอัศวิน
<laughs> นี่โอ้โหอย่างรอ นี่อัศวินเหรอ นี่อัศวินเหรอแน่ใจนะ นี่หมามาก็แต่งเสร็จแล้วอันนี้เป็นเจ้าหญิงเหรอ นี่เกณฑ์ออกมาแล้วหมุนผ้าโชว์นิดนึง นี่อย่างหล่อนี่ของกายเป็นอะไรเนี่ยอัศวิน ไปอีกคนหนึ่งนี่อะไรอ่ะหญิงชาวบ้าน เป็นกวิน
อ้วนมากเลยอ่ะพรีเซนอะไรเนี่ย
ของป๊านี่น่าจะดาผ้ายาวสุด เวลาจะออกทำการก็บินอย่างนี้นะ เอ้า อัศวินค่ะเขาให้กิน เจลาโต้อ่ะ ไอศครีม take away นี่ก็ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศ มีที่ตัดหัวคนด้วยอ่ะเราเห็นอุ้ยมีโบลิ่งโบราณด้วยนะเดี๋ยวไปเล่นกันไหม โบลิ่งโบราณน่ะเราจะมาทำเครื่อง craft กันตกลงเขาจะทำอะไรกันฮะ ทำสบู่อ๋อ เขาก็จะให้เราเลือกกลิ่นที่เราชอบนะก็ นี่ดมไปทีละอันทีละอันมามาได้ยังมาเอาอันไหน ลาเวนเดอร์คืออันสีม่วงเหรอ
กลางมิน
อ๋อมิ้นท์ กิจกรรมตอนนี้ทุกคนกำลังบดไอ ดอกไม้แห้งกันอย่างเมามันเกณฑ์ได้เลือกไหมไอ้มามาดูดิ บดไป
ดูของกัน
อ๋อไหนของเกณฑ์โอ้ของเกณฑ์ก็ทำได้ดีนะ <laughs> เอาละตอนนี้เริ่มจะทำสบู่กันแล้วโอ้ได้คนละอัน เกณฑ์นี่ไม่มีน้อยหน้านะเกณฑ์เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะสบู่เหรออ๋อเอามาผสมกับดอกไม้ที่เราเลือกไว้ก็จะได้เป็นกลิ่นอย่างนั้น คลุกเคล้า มาลองชิมซิอร่อยไหม
มันดูไม่น่าใช้เลย
<laughs> มาลองชิมดูไหมอร่อยไหมไม่ได้อ่ะสบู่ <laughs> มาถึงไหนละ เขาให้ทำเป็นก้อนก้อน อ๋อไหนแบบไหนอ๋ออย่างนี้ หอมไหม เอาไปใช้ได้จริงเนาะ <laughs> ดีฮะเขามีโบลิ่งโบราณด้วยเดี๋ยวกายจะโยนให้ดูมากาย <laughs> เอาใหม่อีกบอลหนึ่ง ไม่มีโดนเลย
ตอนนี้ป๊าป๊าได้โยนให้ดูแล้ว นี่ โอ้
น้องเกณฑ์เอาน้องเกณฑ์ให้น้องอีกลูกหนึ่งให้น้องอีกลูกหนึ่ง ไม่โดน ตอนนี้นะคะเรากำลัง มาดูรถโค้ชนี่ ใช่ไหมนี่ State Coach of the Duke อ๋อเป็นรถของท่านดุกนะฮะนี่โอ้โห สวยจริงว่ะฮะ สวยไหมนี่เป็นตาประจำตระกูลของเดอะเพอร์ซี่เนี่ยนะคะกับอัลวิน อัลนิกเนี่ยนะฮะนี่ตระกูลนี้คือความเก่าแก่1609นุ่น ตกทอดมาถึงรุ่นที่12แล้ว โอ้โห นี่ชั้นชนชั้นขุนนางจริงๆนะอุ้ยไม่ใช่16นะนี่เป็นพันเลยนี่ โอ้โห นี่แบบ เก่าแก่1309นู่นนี่ โหแบบ ตระกูลเก่าแก่โอ้โห สุดยอดนี่ต่อไปนะคะโอ้โหตรงนี้สวยโอ้โหนี่เป็นตัวปราสาทของเขาอ่ะ โอ้มีลานปราสาทนี่ โอ้ แบบอยู่ที่ตูดป๊าดิไปเอามาอ่ะ นี่โอ้โห สวย ที่นี่เขาเป็น location ในการถ่ายแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย ตรงไหนไม่รู้เนาะแอนเนาะเขาบอกมีทัวร์แต่เราไม่อยากรออ่ะนะโอ้ยเข้ามาข้างในนี่ก็สวยนะครับนี่โอ้โห สวยมากนี่เป็นปราสาทเลย เมื่อกี้เราเข้าไปดูในนี้เขาเป็น แบบโซนที่เขาใช้ชีวิตอ่ะโอ้โหเป็นไงกาย สูง
มีแบบทั้งเสื้อผ้าโต๊ะ
โอ้โหแบบสวยมากแต่ว่าเขาห้ามถ่าย เราก็เลยไม่ได้ดู
ป๊าทำไมแม่กินหนูจะไปขี่
ต่อไปนะคะนี่เราจะไปกิจกรรมที่เราจองไว้ก็คือฝึกไม้กวาด <laughs> ฮะ ได้เหรอ
เราจะลอยได้จริงนะ
ได้เหรอ นี่เด็กตื่นเต้นหนึ่ง
เป็น location ที่เขาถ่ายนี่ปะ
ฮะ เฮ้ยเขาฝึกจริงเขาบอก training เลยฮะไป อุ้ยหนาวจังเลย <laughs> วันนี้ลมแรงมาก ตอนนี้เราอยู่แบบคล้ายๆเป็น museum ของ แบบ World War อะไรพวกเนี้ยนะเนี่ยมีปืนให้ดูโห มีดาบปลายปืนนี่ สมัย รบแบบสงครามกลางเมืองอเมริกันนี่อะไร อ๋อมีชุดแดงให้ใส่ด้วยเหรอ ฮะจริงเหรอเอาใส่หมวกโตๆหน่อยได้ไหม ใส่ <laughs> อ้วน อ้วน อ้วนไหนกายลองดูดิโอ้โหโอ้โหเป็นทหารเว้ยทหาร red shirt red shirt เนี่ย ไม่น่ากลัวเลยทหารเนี่ย <laughs> ดูหน้าเตะ จะใส่อะไรครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้นี่โดดร่มไงโดดร่ม โดดร่ม เดี๋ยวเกณฑ์ <laughs> หันมาดูที่หันมา อันนี้เป็นเครื่องมือของทหารนะ
ใช่ก็คือ
แล้วก็จะมีสมมุติว่าอันนี้ก็เขาจะมีคำถามบอกว่าทหารทำความสะอาดบูธยังไง
มีที่ขัดรองเท้า
ก็มีที่ขัดให้อะไรที่
ช่วยชีวิตทหารไว้
ช่วยชีวิตเขาไว้ลองดูสิ
คือ Bible Book นะคะเพราะว่าเหมือนเป็นที่พึ่งทางจิตใจ
โอ้ย ใช่ใช่มันคงหูถูมากถ้าไม่มีเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้เนาะ
อันนี้เป็นแบบ
อันนี้ไรเฟิลทำความสะอาดไรเฟิลยังไงก็มีอย่างนี้โกนหนวดยังไงเอาเกณฑ์ลองเปิดด้วยกายลองเปิดด้วยโกนหนวดไงอ๋อก็มีอ๋อโกนให้
อะไร
แล้วก็อันนี้คือแบบที่เย็บ
อย่างนี้ อ๋อ
ใช้เย็บ
ได้เวลาฝึกไม้กวาดกันแล้ว <laughs> อย่างนี้นะอย่างนี้เอา ฝึก <laughs> เตรียมทำให้เหมือนด้วยทำให้เหมือนด้วย ฝึกขี่ไม้กวาด เอา จะบินได้ยังฮะ น้ำมูกไหลออกมา เอาวอร์มโดดขึ้นไม้กวาดแล้ว เอาบินเอ้ยอย่าบินไปไกลดิเอากลับมาไกล ไอ้ไก่บินไปไหนแล้ว Stop เล่นเกมอ่ะยายโอยูอย่างนั้นนะฮะต้องนิ่งนะเกณฑ์ต้องนิ่งๆนะเขาจับนะ ไอ้ บอกมาช้าสุด อ้า คิโกอีกเอาเร็วเร็วเร็วกินเร็วเร็ววิ่ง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 เขาจะแข่งอะใครไปถึงนู้นก่อนเอาไปไปเร็วเร็วกินเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง เอา stop สนุกดีเหมือนกันนะ
สนุกดีค่ะ
จริงๆยังไม่ทั่วดีแต่เรามีเวลาน้อยแล้วก็ฝนเริ่มตกลงมานี่อันนี้นะ
ใช่ แต่เราคิดว่าเรา happy แล้วแหละ
ก็ happy แล้วล่ะโอเคอยู่ตั้ง2 ชั่วโมง <laughs> โอเคก็มากันได้นะคะ
Alnwick นะคะ Alnwick Castle นะคะ
แอนวิดเหรอเอานิกคัส
Alnwick เออว่ะ ก็มากันได้นะคะที่ Alnwick Castle ค่ะ
take 2เอาบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย